สวัสดีครับผมคุณก็มาอยู่กับ Big Napat Viral Story นะครับ วันนี้มาที่สถานที่สุดแสนพิเศษนะฮะ เพราะนี่คืองาน Immersive Exhibition ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับคนกว่า 8.5 ล้านแล้วนั่นคือ Van Gogh Alive นั่นเองนะฮะ ซึ่งไปมาแล้วกว่า 80 เมืองทั่วโลกนะทุกคน ดูเรียวดีนะฮะนี้ แน่นอนครับ นี่คือโอกาสครั้งสำคัญของประเทศไทยนะครับ ที่เราจะได้ยลโฉมผลงานของวินเซนต์แวนโกะนะครับศิลปินระดับตำนานนะฮะที่อยู่มาหลายยุคหลายสมัยนะฮะในสถานที่ที่สวยงาม จนได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะดิจิทัล immersive ระดับโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งมาจัดที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามเองทุกคน และครั้งนี้นะครับงานก็มาในคอนเซปต์ของ I dream of painting and then I paint my dream นะครับ ซึ่งก็เป็น quote สำคัญของแวนโกะนะครับผม นี่ผมชอบมากเลยโซนแรกก็เต็มไปด้วย quote และเรื่องราวมากมายครับของแวนโกะนะฮะ ซึ่งก็จะมีทั้งแบบว่าตัวรูปภาพ meaning ของมันความหมายของมันต่างๆ ก็ต้องไปอ่านประวัติย่อๆได้เลยนะครับในแต่ละภาพเนาะ แล้วก็ที่สำคัญคือมีการจำลองห้องนอนจริงๆนะฮะที่แวนโกะเคยวาดภาพไว้ก็คือภาพ Bedroom in Arles นะครับผมก็เป็นหนึ่งในภาพสำคัญของแวนโกะนะครับก็ได้จำลองขึ้นมาจริงๆด้วย The only time I feel alive is when I painting นะครับก็เป็นการแสดงจุดยืนอันชัดเจนของแวนโกะนะครับว่าแบบเขารักในการ paint ภาพแค่ไหนนะฮะก็นำมาสู่โซนที่ 2 ของงานนะครับที่เรียกว่าเป็นพื้นที่งานศิลปะ S4 Gallery Hall นะครับผมซึ่งโซนนี้นะครับจะให้เวลาเรากว่า 40 นาทีเลยนะครับที่จะยนโฉมภาพกว่า 3,000 ภาพเลยนะที่แวนโกะเคยวาดไว้นะมาฉายบนกำแพงสูงที่มีเป็นเหมือนเป็นจอโปรเจคเตอร์นะฮะอย่างดีขนาด 6 เมตรเลยนะครับผมฉายลงผนังกว่า 40 จุดนะฮะและยังมีบนพื้นอีก 20 จุดนะฮะคือจะเห็นว่ามีแสงเต็มไปหมดทั้งห้องเลยนะฮะประกอบกับดนตรีอันยิ่งใหญ่ที่สื่อถึงความรู้สึกของศิลปินนะฮะแบ่งเป็นผลงานชุดตามที่เขาเคยอาศัยอยู่นะภาพต่างๆเนี่ยตาม location ต่างๆที่เขาเคยอยู่แล้วก็เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยสัมผัสถึงอารมณ์ในแต่ละช่วงชีวิตได้อย่างชัดเจนนะระหว่างช่วงปี 1880 ถึง 1890 นะฮะซึ่งเรียกได้ว่าช่วงเวลานั้นเขาได้วาดภาพไว้เยอะมากเลยนะเราอาจจะจำได้เฉพาะภาพเด่นๆของเขาแต่ว่าการมาดูครั้งเนี้ยทำให้ผมได้เห็นว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยศิลปินคนหนึ่งเนี่ยนะฮะกว่าเขาจะได้ภาพเด่นที่เป็น masterpiece สักครั้งหนึ่งเนี่ยเฮ้ยเขาต้องวาดภาพมาตั้งเยอะนะมีอีกหลายภาพเลยที่เรายังไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ไม่เคยสนใจมาก่อนว่าเนี่ยคืองานของแวนโกะเหมือนกันนะฮะซึ่งก็สวยมากเลยพอมาอยู่ในที่ที่แบบว่าเราสามารถที่จะดูมันได้อย่างใกล้ชิดรวมถึงได้เห็น meaning ความหมายหรือ quote ต่างๆ คือเขามีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยเลยนะฮะที่แบบแปลให้เราด้วยเสร็จสรรพเลยนะแล้วก็แบบเราดูแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยเมื่อเรามองสิ่งหนึ่งมากพอเนี่ยเราจะเห็นความหมายบางอย่างที่มันซ่อนไว้อยู่นะครับคือปกติเราจะต้องแบบไปดูแกลเลอรี่ไปดูแบบภาพวาดในพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยเราสามารถที่จะดูแล้วก็เดินไป พร้อมกับฟังเสียงดนตรีนะครับแบบสามารถตีความมีส่วนร่วมหรือจะถ่ายรูปก็ได้นะฮะเป็นอะไรที่ดูแล้วก็น่าสนใจมากเลยครับผมเนี่ยทุกคนดูสิไม่ว่าปารีสชีวิตจะลำบากแค่ไหนแต่ว่าเขายังมีอากาศดีๆที่จะช่วยให้สมองเราปลอดโปร่งอยู่พอสมองปลอดโปร่งมันก็มีความคิดสร้างสรรค์ถูกป่ะแต่กรุงเทพเนี่ยครับผมโอ้โหอะไรก็แบบว่า เอาเรื่องมากเลยนะตอนนี้นะฮะอากาศ PM อะไรทั้งหลายอ่ะมาถึงภาพที่มีชื่อเสียงอีกภาพหนึ่งนะครับดอกทานตะวันนี้เป็นของฉันในทางใดทางหนึ่งนะครับผม พูดถึงแบบการที่เราหลงรักนะฮะในความเป็นแบบว่า สักอย่างอะนะฮะแล้วก็แบบ บางอย่างมันก็แบบถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ครอบครองโดยตรงๆนะฮะอย่างน้อยเราก็จะเป็นเจ้าของในทางใดทางหนึ่งนะฮะทุกคนจำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวเราจะได้เห็นอีกทีนะ โอ้เนี่ยมาแล้ว Starry Starry Night Starry Starry Night นะครับเต็มห้องเลย ว้าว สิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องน่าเศร้ามากครับของศิลปินในยุคนั้นเนี่ยคือแบบภาพของเขาเนี่ยถึงแม้ว่าจะวาดเยอะแค่ไหนนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงแค่ไหนในยุคนี้เนี่ยแต่ยุคนั้นคือเขาขายไม่ออกครับทุกคนแล้วก็แบบเขาเนี่ยก็มีทั้งโรคความเป็นจิตเวชนะแล้วก็แบบว่าแบบทรมานอ่ะรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้มันไม่ work เลยอะไรอย่างเงี้ยความตายมันจะพาเราไปที่อื่นได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราสัมผัสได้เลยนะว่าชีวิตของศิลปินเนี่ยที่เราแบบเรารักในอะไรสักอย่างมากๆนะฮะเราก็อยากให้คนเนี่ยได้สัมผัสถึงคุณค่าของเรานะแต่ใครจะรู้ครับบางทีเนี่ยวันนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยงานของเราอาจจะยังไม่ได้มีคนเห็นหรือว่าเห็นคุณค่ามีค่าอะไรในสายตาคนอื่นแต่วันหนึ่งเนี่ยใครจะรู้ครับมันอาจจะกลายเป็นตำนานแบบที่แวนโก๊ะเคยทำก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวในการสร้างสรรค์ผลงานสักงานและทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเหมือนกับที่แวนโก๊ะวาดภาพไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดนะฮะโซนที่3และโซนที่4เนี่ยจะอยู่ต่อเนื่องกันเลยนะครับผมอย่างโซนที่3ก็จะพูดถึงเมืองที่แวนโก๊ะเคยอยู่นะครับแวนโก๊ะ Old Town นะครับผมจะมีแบบเป็นรูปแบบธีมของจริงผสม digital art นะฮะแล้วก็มาในธีมผลงานของวินเซนต์แวนโก๊ะด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Fields Starry Night Countryside และ Garden นะครับผมก็เป็นภาพงานเขียนที่มาจากพื้นที่เมืองอาลส์อันงดงามนะครับผม แล้วก็อีกโซนหนึ่งที่เป็นโซนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นโซนที่ให้ทำกิจกรรมได้บางคนอาจจะไปวาดภาพบางคนอาจจะไปคาเฟ่บางคนอาจจะไปทำงานต่างๆนะครับที่ทำให้เราระลึกถึงผลงานของแวนโก๊ะได้นะครับเป็นพื้นที่สร้างแรงบันดาลใจนั่นเองนะครับจำได้ไหมทุกคนภาพที่ผมบอกให้จำนะฮะนี่ภาพในคาเฟ่ของแวนโก๊ะนะครับก็เอามาจำลองด้วยนะตรงนี้นะครับในส่วนหนึ่งของคาเฟ่นะครับเป็นโซนหนึ่งที่ขายของจริงๆนะฮะมีทั้งเครื่องดื่มและก็ขนมนะครับผมสามารถไปตามดูได้นะจ๊ะ มาถึงห้องนี้นะครับเป็นของเด็ดที่อดพูดถึงไม่ได้นะครับแวนโก๊ะมาในยุค AI จะทำยังไง เมื่อ AI แวนโก๊ะสามารถจำลองภาพการวาดแบบสไตล์แวนโก๊ะได้ทุกคน แล้วเราแค่ไปนั่งนะครับผมเขาสามารถที่จะวาดภาพเรานะในมุมของแวนโก๊ะได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเฮ้ยถ้าแวนโก๊ะยังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาจะวาดภาพประมาณนี้แหละ นี่คือการตีความของ AI นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเป็นแบบให้ได้นะนี่เหมือนผมนอนนี้นะครับนี่จะมี AI แวนโก๊ะวาดภาพผมแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ เรียกได้ว่า เฮ้ย แค่นั่งแป๊บเดียวนะฮะ มาทั้งภาพเลยทีเดียวทุกคน ซึ่งภาพเนี่ยเราสามารถสแกน QR code ไปเซฟได้เลยนะครับ ในส่วนโซนสุดท้ายของสุดท้ายของจริงนะครับผมเนี่ยปิดท้ายอย่างนี้เลยครับแวนโก๊ะ shop ไปเลยทุกคนใครสนใจนะฮะอยากจะได้ผลงานของแวนโก๊ะต่างๆ paint เสื้อนะฮะเป็นพรมก็มีเป็นสมุดโน้ตนะฮะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าเป็นอะไรต่างๆเหล็ก
แม่
magnet ต่างๆเนี่ยมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยจะเปิดให้เข้าต่อให้คุณไม่ได้ซื้อบัตรเข้างานนะ คุณก็สามารถเข้ามาที่ shop ได้นะครับผมเป็นโปสการ์ดอะไรอย่างนี้ก็มีนะครับก็มาดูกันได้ครับเลือกสรรกันได้นะเป็นเวอร์ชันพิเศษก็มีครับแวนโก๊ะ
มี
Bangkok นะครับผม นะครับลองมาดูครับเผื่อใครที่เป็นแฟนของแวนโก๊ะเนี่ยห้ามพลาดเลยนะฮะและให้แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับโซนสุดท้ายเนี่ยจะมี ที่ให้ถ่ายภาพ pop-up ให้ถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากนะ ใครซื้อของเสร็จแล้วก็อย่าลืมแวะถ่ายภาพกับ The Sunflower นะครับผม The Sunflower is mine in a way นะครับผม เธอทานตะวันจะเป็นของฉันในทางใดทางหนึ่ง